สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าคลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้นี่ พอดีว่าไอ้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นถามมาบอกว่าไอ้ อ้ายอ้ายเพิ่นว่า เวลาตัดไม้เป็นหยังเจ้าคือใส่แต่ปลายบาตัด เจ้าคือบ่บ่ตัดเอาตัวนี้ทาบลงไปเลยเพิ่นว่า อืม ก็คือว่าผมตัดนี่ ผมใส่แต่ไอ้ปลายบาตัดแบบนี้แม่นบ่ แล้วเพิ่นว่าคือบ่ตัดไอ้ทาบลงแบบนี้เลยเพิ่นว่า อืม ก็คือก็เลยสิมาไอ้ ตอบคำถามนะพี่น้อง อืม แล้วก็เพื่อเป็นความรู้นะพี่น้องสำหรับมือใหม่อะเนาะ อืม ก็คือว่าไอ้พี่น้อง ไอ้ที่ผมไอ้ใส่ไอ้ ส่วนของปลายบาตัดนี่ เพราะว่าอะไรพี่น้อง <coughs> เพราะว่า บามันเก่าแล้ว โซ่มันก็ใกล้สิหมดคมแล้ว คือมันสิมันจะตัดแบบเดิมไม่ได้พี่น้อง อืม คือมันต้องใช้ไอ้ส่วนนี้อะเนาะ คือเพราะว่าถ้าถ้าเราไปตัดแบบเดิมแบบนี้เนี่ย มันสิบิดแอวแหลวไว้เลยพี่น้อง มันสิ มันคล้องมันบ่ตรงอะแหละนี่ เพราะว่านี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอานี่โซ่มัน พู้นน่ะ มันใส่มาจนไอ้ โอ้ จนสิหมดแล้วนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เกลี้ยงมินลิ้นน้อยๆอยู่นี่ ฝั่งนี้ก็เบิ่งเอา เหลือน้อยๆหนึ่ง อืม ถ้าเราไปตัดไอ้แบบเก่าอะคือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง อืม ถ้าเราไปตัดแบบไอ้ทาบทาบลงแบบนี้น่ะบ่ได้พี่น้อง อืม เราต้องมีวิธีการและเทคนิคอะเนาะ เพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อที่ว่าใช้ให้มันคุ้มค่านะพี่น้อง ใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นแหละ อืม ว่าง่ายๆก็คือดีดีกว่าถิ่มนะพี่น้อง อืม แต่บางคนเขาให้ ตัดบ่ได้แบบนี้เขาก็ถิ่มแล้วเขาก็ซื้อใหม่แล้ว อืม แต่อันนี้สำหรับแบบผู้ที่มีงบน้อยอะเนาะ รายได้น้อยอะเนาะ อืม ก็ดีกว่าซื้อใหม่นะพี่น้อง ก็นี่แหละพี่น้องไอ้สาเหตุหรือว่าเหตุผลไอ้ ที่ผมไอ้ใช้ส่วนของปลายบาร์ตัด อืม ก็เพราะว่า เวลาเราทาบไปน่ะ มันจะ ร่องมันไม่ตรงอะไรพี่น้อง อืม ก็เลยต้องใช้ไอ้ส่วนของปลายบาร์นี้ตัด อืมกะถ้าผู้ใดมีบาเก่าหรือไอ้โซ่ใกล้จะหมดคมกะเทคนิคการตัดไม้ให้ตรงก็เฮ็ดประมาณนี้แหละพี่น้องก็คือใช้ส่วนของใบส่วนของไอ้ปลายบาร์นี่ตัด อืม ถ้าเอาไปทาบลงบนนี้บ่ได้ดอกพี่น้อง อืม ดีกว่าทิ่มพี่น้อง อืม ยุคนี้ยุคไอ้ข้าวยากหมากแพงอะเนาะ อืมกะน้ำมันก็แพงอะเนาะ ปุ๋ยก็แพงปีนี้ ปุ๋ยใส่ข้าวพวกยูเรียกระสอบละพันสี่น่ะ พันสามพันสี่น่ะ มีแต่กระสอบละพันขึ้นน่ะ อืม คิดเบิ่งพี่น้อง อันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดกันไปนะ อืมข้าวก็คือสิบ่เป็นราคาดอกว่าเนาะปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืมก็จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ สู้กันไปพี่น้องเอ้ย อืมกะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง คือมาเล่าสู่กันฟัง อืม แล้วก็เพื่อเป็นความรู้สำหรับมือใหม่นะพี่น้อง อืม อ่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์พี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำบายดี